10 บาทจ้า
ครับพี่น้องผมกับวนเวียนอยู่ในตลาดนะครับอำเภอราศีสไลยคือเก่าละพี่น้องนะครับ บุ้ยป่าหากกล้วย แม่นบ่ยายเฮิ่นป่าหากกล้วยเนาะยายเนาะ
ปลาหากล้วย
บุ้ยงาม กำลังเอาขึ้นมาเลยบ่ยาย
ค่ะ
โอ้ยถุงจักบาทยายมันคือ
ถุงละ100ค่ะ
บาท เอาไปทอดเนาะ
เป็นทอดค่ะเป็นหมอ
นี่นะครับพี่น้องนี่คือตลาดอำเภอราศีสไลยของเรานะครับปลาขึ้นจากแม่น้ำมูลใหม่ๆเลยพี่น้องนะครับหรือสิเป็นข้าวโพดต้มเลยพี่น้องเบิ่ง ข้าวโพดต้ม 4-5 ฝักเราขายเศร้าเดียวเลยพี่น้องนะครับนี่ ฝักบักทอโพ่นนี่พี่น้องนะครับ 4-5 ฝักได้พี่น้องนะครับขาย20 บาทแล้วว่าโอ้ยจะแม่นนะครับ จะแม่นเราขายถือหวานก็หวานได้พี่น้องนะครับ <laughs> นี่นะครับคือสิเป็นบักขลามตั้งปุ่นนะครับบักขลามบ่ว่าสิเป็นบักขลามขาวหรือเป็นขลามแหล่เด้พี่น้องนะครับนี่
แตงไทยแตงหยัง
นะครับ
แตงไทยก็มีจ้า
นี่นะครับแตงไทยก็มีเด้พี่น้องนี่ขลามเล่านะครับผ่านไปผ่านมาเสียเล่ายางอยู่ดอกนะครับในแถวอำเภอราศีสไลยนะครับเราสิยางอยู่แถวๆนี่แหละพี่น้องนะครับ นี่นะครับโอ้ยผมอ่อนซ่อนข้าวโพดต้มนะครับหลายคนผ่านไปผ่านมานะครับมาเด้อพี่น้องนะครับ หน้าอำเภอราศีสไลยนะครับเราให้เกือบแม่นข้างละแบกปูน <laughs> ข้างละแบกเลยพี่น้องนะครับจะไม่เล่าให้หลายคักข้าวโพดต้มนะครับ หลายคนนะครับมาเที่ยวนะครับอำเภอราศีสไลยอีกบ่ดนได้พี่น้องนะครับสิมีประเพณีบุญบั้งไฟได้พี่น้องป้ายเพิ่นเบิ่งเกิ่งอยู่นะครับระหว่างวันที่4ถึงวันที่
อำเภอก่อน
10นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเก็บถ่ายภาพบรรยากาศนะครับในตลาดสดอำเภอราศีสไลยได้พี่น้องนะครับ10 บาท20 บาทนะครับ10 บาท20 บาท20 บาทได้3ถุงเพิ่นว่านะครับ นี่นะครับบ่ว่าสิเป็นแตงไทยเลยพี่น้องหอมๆบักแตงไทยจะแม่นหอมบักแตงไทยเราจะแม่นเราหอมคักนะครับ5 บาท10 บาทพี่น้องนะครับมันสิเป็นบักทั่วต้มหน่วยบักทอโพ่นนี่หน่วยสิหน่วยใหญ่คักแต่บักทั่วเรานี่นะครับ
ปลาแดกก็มีด้วย
ปลาแดกก็มีแล้วว่าปลาแดกจะแม่นหอมคักปลาแดกเราว่าตำส้มฮุงหอมมันตะนี่ฮอดสามแยกบ่สปอยหน่อย นี่นะครับปลาแดกเราโอ้ยจะแม่นหอมคักเราว่า โหดเจ้าของเรานะครับ มื้อนี้สงสัยสิบ่ค่อยฮ้อนปานใดดอกนะครับมื้อนี้
บ่ฮ้อนก็ไปยืนตากแดดนะครับ
นี่นะครับทั้งพี่เด้อเลขผู้ใดอยากได้12 ล้านให้20 ล้าน30 ล้านมาพี่น้องนะครับ มาแบ่งกันเอาพี่น้องนะครับ เก็บถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ หลายๆคน
เอาบักฮุงมาเด้อ
นะครับนี่คือ
มะนาวมะนาว
หลังจาก
เอาแต่มะละกอมา
สงกรานต์ไปแล้วพี่น้องนะครับ ก็กลับมาอีกคือเก่าแม่ค้าเราว่าบุ้ยบักเขืออีหยังสิบักเขือคักบักเขือแน่เด้อ บักเขือหยังสิหน่วยบักทอโพดหุ่น
มา
บุ้ยบักเขือยายเราบักเขืออีหยังสิบักเขือคักแน่นะครับ
เกลือข้าวค่ะเกลือข้าว
กาว่าปนหน่วยนึงนี่สิกินได้เบิดคุ้มเลยผมว่า โอ้ย บักเขือเรานะครับ เนี่ย พี่น้อง ขายปุ้มจักบาทละยาย มันคือใหญ่เอาคัก ฮะ
10 บาท
โอ้ย 10 บาทนะครับ สมมุติว่าป่นสองหน่วยได้กินเบิดคุ้มพี่น้อง นี่นะครับ
แม่นค่ะ ของแท้เลย
บักเขืออีหยังสิหน่วยใหญ่แต่นี่แหละบักเขืออำเภอราษีไศลพี่น้องนะครับ
เจ้าเดียวค่ะ
มีเจ้าเดียวเราอ่ะ โอ้ย มื้อนี้สงสัยสิบ่ค่อยฮ้อนนะครับมื้อนี้ นี่มาอีกเจ้าหนึ่งข้าวโพดเรา ที่บ่เราใส่สอบมาพี่น้อง จะแม่นเราเป็นตากินคักเด้พี่น้อง ข้าวโพดเราเนี่ยนะครับ ข้าวโพดในเต็มจูนพูนเลยพี่น้องนะครับ หวานก็หวาน ข้าวโพดเรากัดตั้งแต่นี่หอมฮอดพู้นสามแยกส้มป่อยน้อยแล้วอะ เก็บถ่ายภาพบรรยากาศ โอ้ย นี่ เรามีฮอดปลาบู่แม่นบ่ใหญ่ โอ้ย ปลาบู่ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ บ่ว่าสิเป็นปลาบู่นะครับ กำลังเอามาจากแม่น้ำมูลเด้พี่น้องนะครับ หรือว่าสิเป็นปลาเนื้ออ่อน นี่พี่น้อง นี่คือตลาดอำเภอราษีไศลนะครับ นี่ เราสิข้าวโพดบ้านเฮานี่แซ่บๆ เลย ข้าวโพดข้าวเหนียวพี่น้องนี่ เม็ดเต็มจูนพูนเลยพี่น้องนะครับ ผ่านไปผ่านมาอำเภอราษีไศลเด้อพี่น้อง แนวอยากแนวกินจะแม่นหลายคักนะครับ บ่ว่าสิเป็นปูเป็นปลานะครับ บ่ว่าสิเป็นข้าวโพด ปลาบู่ก็มีเด้อพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ ผมเก็บถ่ายภาพบรรยากาศแบบนี้มาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ หลังจากห่างหายไปโดนโทรศัพท์ตกน้ำพี่น้อง <laughs> มาพ้อไอ้ครีเอเตอร์ตัวยงคือกันนะครับ
หวัดดี หวัดดี
อันนี้นะครับ ครีเอเตอร์ ไอ้ไปเที่ยวไสมาคือบ่เห็นลงคลิปลงหยังโดน
โอ้ อยู่แถวนี้เลยครับ
คือตกน้ำมาแม่ นี่นะครับ นี่คือเมืองอำเภอราษีตะเฮาพี่น้องนะครับ